เพจขายเกมแท้ราคาถูกต้องขายเกม Steam ราคาถูก by อโลฮาเพจจำหน่ายชุดคอมสเปคแรงๆสำหรับเล่นเกมต้อง iHAVECPU
โอเคครับเป็นไงกันบ้างครับผมห่างหายกันไปนานเลยนะ โอ้โห วันนี้เราอยู่กับ Breakthrough เหมือนเดิมนะครับผมหรือเราจะไปโหมดอื่นดีวะ Hazard Zone ดีไหมเพราะว่า Hazard Zone นี้ผมไม่ได้เล่นเลยนะครับ ตั้งแต่ เกมเปิดมานะ บอกเลยว่าไม่ได้เล่นเลยนะครับ เล่นแต่ Breakthrough กับConquest นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับผม คือตอนแรกก็ว่าจะเล่น Hazard Zone นั่นแหละ แต่ว่า โอ้มันหาห้องนานมาก คือรอแล้วแหละ แต่ว่า มันไม่ได้เล่นสักทีอ่ะนะครับ โอ้ย พูดติดอ่างอีกแล้วกู <laughs> โอเค เรามาที่ Breakthrough เหมือนเดิมแล้วกันนะครับ <coughs> เดี๋ยวไปเจอในเกมดีกว่า เห็นไหมพอเข้ามาปุ๊บคือได้เลย ได้เล่นเลยนะครับ Breakthrough ของเรานะครับผม เห็นเขาว่าเขาเอา จุด <coughs> ยึดบนตึกออกแล้วนี่ไม่ใช่ Breakthrough นะ เป็น Conquest นะครับ ที่แบบว่ายึดธงอ่ะนะครับผม อันนี้ก็ยึดธงนะ แต่เดี๋ยวเราจะมาในตัว ตัวไหนดีวะ เอาเป็นโล่แล้วกัน ตัวเดิมนะครับ Dozer นะครับผม ไปกันเลยครับ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมผมรู้สึกว่าเสียงมันแปลกๆวะ แป๊บนึงนะครับ โอเค กลับมาต่อดีกว่า โอ้ย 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 มาถึงก็โดนเลยนะครับ เละ <laughs> ระยำ โอ้ my god ระยำซัมเมอร์เลยทีเดียวเชียวนะครับผม โอ้ย ตาย ระยำซัมเมอร์เลยนะครับ อะไรก็ไม่รู้ พูดอะไรออกมาเนี่ย <laughs> เออ ฮอก็ไม่มี เวนเอ้ย โอเคไปต่อครับผม จังหวะนี้ครับ เราจะไม่หยุดนิ่งนะครับผมไป ซ้ายผมมีซ้ายผมมีนะครับซ้ายมีตัวหนึ่ง ตายยังวะนั่นไง นั่นไง อุ้ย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 
Spending serious resources to stay in this.
ไม่ไงตายว่าแล้ว ว่ามันต้องตาย <laughs> ความระยำซัมเมอร์มาอีกแล้วนะครับ โอ้ยเมื่อกี้เสานี้มันแบบ มันตกลงมาจากบนตึกนู่นเลยอ่ะ ตกลงมาแบบปึ้งเลยอ่ะ อะไรวะมาดันกลางโล่เลย ถ้าผมเล่นก็ไม่ต้องสงสัยแล้วเพราะว่า <laughs> ตื่นมาก็อัดคลิปเลยแหละอัดสดๆร้อนๆเลยนะครับ ก็เลยจะมึนๆหน่อยโอ้ แล้วกูจะบอกทำไมเนี่ย ไปเข้าตึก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 เอาโล่ขึ้นมานั่นแหละ เป็นอะไรที่ดีงามพระราม8อุ้ยด้านขวาเมื่อกี้เราหอล่วงไปแล้วนะครับ โอ้ยแหลกจังวะโอ้ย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 ด้านหลังมา ทำไมคลิปนี้กูตายบ่อยอย่างวะรู้สึกว่า <laughs> ตายบ่อยมาก ไม่ไหวอะผมมา A2 ดีกว่านะฮะไป A1 ไม่ไหวเลยเมื่อกี้ ไม่ไหว แล้วเราก็วิ่งเอาแล้วครับสเต็ปเดิมของพวกเรา โอ้ยเนาะ เหมือนมันไปอยู่ไปกองกันอยู่ตรง A1 อย่างเดียวเลยมันไม่มาจุดอื่นเลยอะ แล้ว มันต้องอันนี้ปะใช่ไหม ยึดเป็นจุดๆไว้อะน่าจะใช่ ยึดข้ามไม่ได้นี่ว่าลืมไปโทษทีโทษที ผมต้องลงน้ำแล้วแหละนะครับต้องลงน้ำแล้ว ทำไมมันดำน้ำไม่ได้วะ ดำน้ำไม่ได้อ่ะ ได้แค่ว่ายบนผิวน้ำ เย้ย โลมาแล้วโลมาแล้วมาแล้ว อุ้ย โอ้ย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 มี ไหน จะยิงกูเหรอฮะโดนไม่ดี ว้าโดนอีกแล้ว โอ้ <laughs> แม่งขับรถชนโคตรเกรียนเลยอ่ะ เจอเกรียนครับ เจอเกรียนที่ไม่ใช่โกงนะ <laughs> เจอเกรียนที่ไม่ใช่โกง เออ อ้าวไม่เกิดเหรอพี่โอเคเกิดแล้วไป วิ่งต่อสิครับรออ้าอ้าอ้า อ้ามันเกิดเองอ้า นี่ไงจีอ้าโดนอะไรมาเนี่ยโอ้ย โอ้ หลบข้างมาโดนหน้าขอบคุณมาก ไหน หนีไปไหนแล้วอ้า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 โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โดนอีกแล้ว จะเกิดตรงไหนดีล่ะทีนี้ โอ้ยบนรถว่ะ เราได้เกิดบนรถว่ะท่านผู้ชม มาแล้วฮะ รีโหลดกระสุนก่อน ออกดีครับรออะไร ออกแล้ววิ่งเอาข้ามน้ำข้ามทะเลเอา ไม่ใช่ข้ามทะเลดิข้ามน้ำข้ามคลอง โอ้ยอะไรวะ โอ้ คือแบบชุลมุนไปหมดเลยไม่รู้ว่าจะยิงใครแล้วคือคลิปนี้ผมตายบ่อยมากตายเป็นว่าเล่นเลยอ่ะ
Allied forces attacking Alpha 1.
คนก็เท่ากันนะทำไมผมตายบ่อยอย่างวะ แต่ดูจากทรงแล้วนะครับโอ้โห นี่ไงตายไปสิ จะมานอนหลบเหรอฮะ นอนหลบไม่ได้หรอก แหม ตรงไหนมีอีกตรงไหนมีอีกเคลียร์ให้หมดนะครับเดินถ่ายให้หมด โอ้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  โอ้โอ้ โอ้ โอ้ อุ้ยเดือดมากเดือดมาก เดือดมากนะครับอุ้ยเดือดมาก อ้ออ้ออ้อ มาดิเอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนเลยโอ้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 ยหลังเข้า หลังเข้า แม่มันกินโดนหลังเข้าวะโถ จบแล้ว วิ่ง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 ถือรถเราวิ่งเลยถือรถเราวิ่งเลยนั่นแหละ แม่เมื่อกี้รถถังก็เอาไม่ลงอะครับ ว้าเอาโลขึ้น ว้า เอกเก็บได้สองคนเองแล้วก็โดนยิงสามมา <laughs> เริ่มรอบใหม่นะครับเริ่มรอบใหม่ เละ โอ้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 เดี๋ยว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  มันเกิดเอง โอ้ยหนีก่อนหนีก่อนไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวมันเกิดเองโอ้ยโอ้ยโอ้ยตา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 ย อ้า ยิงสวนไปนั่นแหละล่วงไปหนึ่งตัวครับไม่รู้เรายิงล่วงหรือเพื่อนยิงล่วงนะครับโอ้ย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 กระเด็นกระเด็นไม่ไหวแล้วไปก่อน ไม่ไหวแล้ว โอ้ โหเดือดมากโอ้โอ้โอ้ โอ้เดือดมาก ต้องถอยก่อนแล้วไม่ไหว โอ้ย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  โอ้ย เอ้ยเอ้ยอ๋อหมุนตามอ โอ้ โดนเข้าหลังอีกแล้วกันข้างหน้าไว้ก็โดนข้างหลังเข้าโอ้โหตายตาย โอ้ย โอ้ย โอ้ยหมามันยิงรัวๆเลยหมามันอะ หมามันยิงรัวๆโอ้ยจะแตกเอาหัวจะแตก เฮ้ยเอาปืนขึ้นมาเดี๋ยวปืนขึ้นมาอุ้ยแหลกมากแหลกมากโอ้โห โอ้ โอ้โอ้ยหลังโดน ไม่น่าก็หลังเข้านะครับโอเคก็วันนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับ มาเอาความมันเฉยๆนะครับผมไม่ได้เอาไปเอาชนะโอเค จะไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม